สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ กระทงนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ก็มี ดอกดาวเรืองค่ะ ก็ดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันนะคะ แบบง่ายๆเนาะบ้านๆ
อันนี้ก็คือฐานแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาดอกไม้มาใส่เพิ่มนะคะ ดอกไม้เราก็จะเรียงตามนะคะ รอบๆข้างในให้มันเต็มเลยนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถใช้ได้ดอกไม้ นานาชนิดได้นะคะ แต่อันนี้ก็เตรียมไว้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใส่ให้ครบๆข้างในให้มันเต็มๆนะคะ
นอกนั้นเราก็ค่อยๆปักไปนะคะ แล้วก็ตามที่เรา ต้องการนะคะ ว่าอยากให้มัน ออกมาเป็นแบบไหนหน้าตายังไงนะคะ เราก็ ค่อยๆจัด เรียงไปนะคะ อันนี้ก็ที่บอกใหม่ๆครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ นี่สุดท้ายแล้วก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ได้ กระทงดอกดาวเรืองแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปเอาธูปมาปักเนาะ แต่อย่างที่บอกว่าทำไม่ยากนะทำง่ายมาก แต่ที่สำคัญคือเราต้องมี ไม่จำเป็นต้องต้นกล้วยนะคะ เอาอย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นดอกหรือว่าจะเป็นใบไม้ หรือว่าที่เราหาได้นะหรือใบตองก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเอาง่ายๆเนาะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ดอกข้างในนี่ ใครไม่ดู นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาธูปมาปักหรือว่าเราจะเอาเป็นประทีปก็ได้นะคะ แล้วแต่เรามีนะคะ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้ก็คือเตรียมไว้เป็นธูปนะคะ ก็เป็นธูปปักเนาะ จริงๆเขาต้องปักธูปกับเทียนใช่ไหมแต่อันนี้มีแค่ธูปเนาะ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทงของเราก็ได้มาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ไปลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ถึง20 นาทีนะคะทำเสร็จแล้วก็ออกมาก็น่ารักแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยดี อันนี้ก็เป็นฝีมือครั้งแรกนะคะ เป็นฝีมือที่ไม่เคยทำนะคะ ก็อย่างที่บอกเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็ ลองมาทำดู ก็อย่างที่บอกก็ไม่ยากเลย ง่ายง่ายมาก แต่ก็ใช้เวลาแค่ 20 นาทีนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ รับชมนะคะการทำ กระทงดอกดาวเรืองของเก๋ไก๋นะคะ